เรามาเด็ดไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อวบอวบยอดอ่อนๆเนี่ยเห็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้มัน ยังอ่อนอยู่นะคะ ว่านี่แหละ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ โชว์ต้นให้ดู พอดีมือมันข้างเดียวจับไม่ถนัด นะคะสองต้น แค่สองต้นเอง นี่ค่ะ